สวัสดีครับนักเรียนพบกับครูกุ๊กอาร์ตแมนในกลุ่มสาระวิชาศิลปะทัศนศิลป์นะครับวันนี้เราก็ มาถึง ช่วงของการจัดนิทรรศการนะครับ ในการ จัดงานของโรงเรียนชัยจิตวิทยานะครับร่วมกับ Art Award นะครับเป็นการมอบรางวัล แสดง การเปิดนิทรรศการนะครับ ศิลปะออนไลน์นะครับโดยวันนี้เราจะประกาศผลนะครับ การแข่งขันระบายสีไม้และวาดภาพตามจินตนาการในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 นะครับในกิจกรรมวันแม่ออนไลน์นะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดงานก่อนนะครับตัดริบบิ้น เพื่อเข้าสู่งานนิทรรศการ ประกาศผล การแข่งขันการวาดภาพกิจกรรมวันแม่ออนไลน์นะครับ เชิญชมกันได้เลยนะครับ หลักเกณฑ์ในการตัดสินผลงานในครั้งนี้นะครับ ข้อที่1นะครับ ความคิดสร้างสรรค์นะครับ20 คะแนนนะครับ อันดับที่2นะครับความสอดคล้องของ ภาพตามเนื้อหากำหนดนะครับ20 คะแนน อันที่3นะครับการจัดองค์ประกอบของภาพนะครับ20 คะแนน ข้อที่4นะครับการให้สีสันนะครับ20 คะแนน และความประณีตความสวยงามและความสมบูรณ์ของภาพนะครับโดยรวม20 คะแนนนะครับรวมคะแนนทั้งสิ้น100 คะแนนนะครับ อันนี้ก็เป็นหลักเกณฑ์ในการตัดสินผลงานของ เรานะครับตอนนี้ คณะกรรมการในการตัดสินนะครับ คนที่1นะครับ ครูกุ๊กอาร์ตแมนครับ ครูวชิรศักดิ์บุญสิทธิ์ และอีกหนึ่งคนนะครับ คือคุณครูธนาพงศ์สร้อยพิรุณนะครับ เป็นครูประจำสาระสังคมนะครับ นี่เป็นคณะกรรมการในการตัดสินนะครับทีนี้เราเข้ามาสู่ การประกาศผลนะครับใน ระดับชั้นป .1 นะครับ จะมีใครกันบ้างนั้นเดี๋ยวไปชมกันได้เลยนะครับ รางวัลชนะเลิศนะครับ ได้แก่เด็กหญิงอภิสรานามโคตนะครับชั้นป .1.2 ครับ อันดับที่2นะครับ ได้แก่ เด็กชายณัฐพัฒน์วิมลโนนครับชั้นป .1.2 ครับ และที่3นะครับ ได้แก่ เด็กหญิงวริศราใจแจ้งครับชั้นป .1.2 ครับ ต่อไปเป็นรางวัลชมเชยนะครับในระดับชั้นป .1 ครับ คนที่1นะครับ ได้แก่ เด็กหญิงจิรพัฒน์เหลืองประมวลครับชั้นป .1.1 นะครับ และ คนที่2นะครับเด็กหญิงทัชนกศรียโสธรครับชั้นป .1.2 นะครับ ขอแสดงความยินดีกับนักเรียนชั้นป .1 ด้วยนะครับ ต่อไปนะครับเป็นการประกาศผล ในระดับชั้นป .2 นะครับ รางวัลที่1นะครับ ได้แก่ เด็กหญิงพิชยาพรลีเจริญสุขทรัพย์ครับชั้นป .2.1 ที่2นะครับ ได้แก่ เด็กชายพงธรทับทิมศรีครับชั้นป .2.1 ครับ และที่3นะครับ ได้แก่เด็กหญิงมนทการเหมือนศรีครับชั้นป .2.1 ครับ ต่อไปเป็นรางวัลชมเชยนะครับในระดับชั้นป .2 ครับ คนที่1นะครับได้แก่ เด็กหญิง ปริตาอุดมมหาราชครับชั้นป .2.2 นะครับและอีกคนหนึ่งนะครับ ได้แก่เด็กหญิงพิมพ์ณดายกทองมาครับ ต่อไปนะครับเป็นในระดับชั้นป .3 ครับ รางวัลที่1ครับ ได้แก่ เด็กชายพิยดลหัตถาคองอาไทยนะครับชั้นป .3.2 ครับ อันดับที่2นะครับได้แก่ เด็กหญิงกัญญรัตน์บาเปียนะครับชั้นป .3.1 อันดับ3ครับได้แก่เด็กหญิงธนชพรตาลเพชรชั้นป .3.1 ครับ ต่อไปเป็นรางวัลชมเชย2รางวัลครับ ชั้นป .3 รางวัลชมเชย ได้แก่ เด็กหญิงขวัญพิชาปาลีชั้นป .3.2 และอีกหนึ่งคนนะครับได้แก่เด็กชายชวกรคุณพันธ์ชั้นป .3.1 ครับ ต่อไปเป็นในระดับชั้นป .4 นะครับในการวาดภาพระบายสีครับที่1นะครับได้แก่ เด็กหญิงทิติการไพศาลธนาปิติครับชั้นป .4.1 ต่อไปก็เป็นที่2นะครับได้แก่เด็กหญิงพิยดาทับถมยาครับทับป .4.1 และที่3นะครับเป็นของเด็กหญิงวลิศลาอ่วมแสงชั้นป .4.1 ครับ ต่อไปเป็นรางวัลชมเชย2รางวัลครับ คนที่1นะครับ ได้แก่ เด็กชายวรัตน์เย็นเส้นครับชั้นป .4.2 และอีกหนึ่งคนนะครับได้แก่เด็กหญิงกัญญาณัฐศรีเสน่ห์ครับ ต่อไปเป็นในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่5นะครับ ที่1ได้แก่ เด็กหญิงปินตินัทสังกพันธ์ชั้นป .5.2 ครับ ที่ 2 ได้แก่ เด็กหญิงสุชิราสายปีชาชั้นป .5.2 และที่ 3 ครับ เด็กชายนิติภูมิสำแดงเดชชั้นป .5.1 ครับ ต่อไปเป็นรางวัลชมเชยนะครับ ในระดับชั้นป .5 ครับ คนที่ 1 ครับได้แก่ เด็กหญิงลัคนาพวงนาคครับชั้นป .5.1 และอีกหนึ่งคนนะครับ ได้แก่เด็กชายพุทธิพงศ์ทรัพย์สมบัติครับชั้นป .5.2 นะครับ ต่อไปเป็นในระดับชั้นศึกษาป .6 นะครับ รางวัลที่ 1 ครับ ได้แก่ เด็กหญิงปิยากรมีชักคะครับชั้นป .6.2 ต่อไปที่ 2 นะครับ ได้แก่ เด็กชายจิรพลปุรสกาครับชั้นป .6.2 และที่ 3 เด็กหญิงกัญชพรสุภกาญจนกันติครับชั้นป .6.1 ต่อไปเป็นรางวัลชมเชยนะครับ 2 รางวัลในระดับชั้นป .6 คนที่ 1 นะครับ ได้แก่ เด็กหญิงอุไรออนรางดีครับชั้นป .6.2 และ เด็กหญิงพัชราเดชเจริญพรตอนนี้ครูก็ขอแสดงความยินดีนะครับ กับนักเรียนที่ได้รับรางวัลมาด้วยนะครับทางโรงเรียนของเราก็มีของรางวัลเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็จะมีเกียรติบัตรนะครับ1ใบ และของที่ระลึกเป็นเครื่องเขียนต่างๆนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีและให้นักเรียนนะครับ มารับได้ตั้งแต่ในวันศุกร์นี้นะครับ และพบกันใหม่นะครับในกิจกรรมหน้านะครับ สวัสดีครับ